ดาของเขาเรียกชื่อเขาว่าเขาด้วยความเจ็บปวด ยาเบสทูลพระเจ้าของอิสราเอลว่าโอ้ขอพระองค์ทรงอวยพระพรแก่ข้าพระองค์ และขยายเขตแดนของข้าพระองค์ และขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่กับข้าพระองค์ และขอทรงรักษาข้าพระองค์ให้พ้นจากเหตุร้ายเพื่อไม่ให้ข้าพระองค์เจ็บใจปวดกาย และพระเจ้าทรงประสาทตามที่เขา ทูลขอนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้เราอธิษฐาน ให้ จิตวิญญาณอย่างยาเบสลงมาอยู่เหนือชีวิตของเราทั้งหลาย ให้เราเป็นคนที่กล้าหาญในการอธิษฐาน ให้เราเป็นคนที่ มีความมั่นใจและแน่ใจว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่และพระองค์เป็นผู้ฟังคำอธิษฐานที่เราทูลขอจากใจจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระองค์อยู่กับเราและนำพาเรา ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับ จากที่พี่น้องก็คงเคยอ่าน พระคัมภีร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของยาเบส ยาเบสเป็น คนในบรรดาบรรดาลำดับพงนะครับถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์จะพบว่าพระคัมภีร์ตอนนี้มันประหลาดเพราะว่ามันมีแต่เรื่องใครชื่อใครใครเป็นลูกใครใครเป็นพ่อใครไล่ๆลงมานะครับ ไม่มีรายละเอียดอะไรทั้งนั้นเพียงแต่แค่บอกว่าใครเป็นลูกใคร แต่ว่ามันมาหยุดอยู่ที่ ข้อเก้าข้อสิบพูดถึงยาเบสนะครับยาเบสเป็นคนหนึ่งที่เขาพูดถึง ก็เป็นชื่อหนึ่งเป็นลูกหลานคนหนึ่งแต่พระคัมภีร์ต้องการจะแวะคนนี้นะครับ เหมือนกับพระคัมภีร์ในสมัยก่อนก็จะมีพูดถึงเรื่องใครเป็นลูกใครเป็นลูกใครพอมาถึงเอโนกก็แวะที่เอโนกนะครับ แล้วก็บอกว่าเอโนกเป็นคนที่เดินกับพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าก็รับไป มันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นจุดเด่นที่มันเป็นพระพรที่มันเป็นเคล็ดลับนะครับที่จะนำพาชีวิตของเรา นะที่มันจะเปลี่ยนสถานการณ์ระวีปีนี้ก็คือจาก zero ไปฮีโร่นะครับ zero ก็คือเป็นศูนย์ใช่ไหมครับฮีโร่ก็คือไปเป็น สุดยอดมนุษย์นะครับเป็นยอดที่สุดแต่ว่าชีวิตในพระคัมภีร์ของคนหลายคนที่เริ่มต้นจากแบบไม่มีอะไรติดลบแล้วก็กลายไปเป็นคนที่พระเจ้าใช้มากกลายเป็นพรมาก ล้วนแล้วแต่ถูกบันทึกเอาไว้เพื่อ หนุนใจเราว่า ถ้าเขาเป็นได้ เราก็เป็นได้เอเมนไหม หันไปหาคนข้างๆนะครับบอกว่าถ้าเขาเป็นได้เราก็เป็นได้ พระคัมภีร์ไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นแบบ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเขามีอะไรที่พิเศษกว่าเรา ไม่ได้มีนามสกุลลงท้ายด้วยนะอะไรนะครับ ก็คือไม่ได้มีไม่ได้พูดถึงภูมิหลังว่ายาเบสมีภูมิหลังที่ดีหรือว่าเรียนดีหรือว่าพ่อแม่รักหรือว่าอะไรไม่ไม่มีเลยนะครับพระคัมภีร์บอกแค่ว่ายาเบสเกิดมาในภาวะที่ ไม่น่าชื่นใจนะครับคือเกิดมาในภาวะที่แม่คลอดยาก นะไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะเขาตัวใหญ่หรือว่าเขาจะออกผิดท่าก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแม่คลอดยากมากในพระคัมภีร์ก็พูดถึงคนที่คลอดยากนะครับอย่างน้อยอีกคนหนึ่งก็คือราเชลราเชลคลอดยากจนตายเลยนะครับตกเลือดตายเลย แต่ยาเบสในกรณีที่คลอดยากแล้วแม่ก็เลยตั้งชื่อนะครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับตั้งชื่อว่าเจ็บปวดนะครับยาเบส นะฮะ ถ้าเราเกิดมาแล้วเราก็เหมือนกับนิยามชื่อไม่ค่อยแบบน่าชื่นใจเราก็ ไม่ค่อยอยากจะได้ชื่อแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราเกิดมาแล้วแม่เราตั้งชื่อว่าห่วยแตกอะไรเงี้ย <laughs> หรือหรือตั้งชื่อนายไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ย เราก็คงรู้สึกโอ้เราไม่อยากได้ชื่อแบบนี้นะเราอยากได้ชื่อดีๆใช่ไหมครับ <coughs> โดยส่วนมากคนที่เป็นพ่อแม่ก็จะให้ความสำคัญกับชื่อนะครับ นะ ก็ ถ้าสมมติว่าเป็นลูกใช่ไหมเราก็จะเลือกเวลาไปหาใช่ไหมหาชื่อดีที่สุด ในสารบบว่าเลือกชื่อไหนจะดีแล้วก็เราก็ให้ความสำคัญกับชื่อนั้นแล้วก็เราจะได้เรียกบ่อยๆเราจะได้ภูมิใจนะครับ แต่เวลาแม่ยาเบสเรียกยาเบสทุกครั้งก็คิดถึงเหตุการณ์ที่คลอดยากนั่นแหละ และยาเบสก็ไม่ไม่ค่อยโอเคกับ สถานการณ์แบบนี้ แต่สิ่งที่ยาเบสมีนะครับเราก็มีทุกคนก็มีก็คือยาเบสอธิษฐาน ยาเบสเชื่อว่าด้วยการอธิษฐานสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ เราอาจจะเกิดมาในภาวะที่เลวร้าย <coughs> เกิดมาจะในภาวะที่มาจากครอบครัวที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าหรือเล่นไสยศาสตร์แล้วอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่แบบยากจน อย่าว่าแต่เห็นคำว่ารวย คำว่า ชีวิตแบบไม่มีหนี้ยังไม่เคยเห็นเลย อย่าว่าไม่ต้องรวยนะเอาแค่แบบว่าไม่มีหนี้ยังไม่เคยเห็นเลย เห็นพ่อแม่ไปยืมไปกู้ไปอะไรมาตลอดนะครับแล้วชีวิตก็โตมาแบบนี้ บางคนโตมาก็อาจจะไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีใครดูแลไม่เคยไม่มีใครบอกว่าภูมิใจจังเลยรักจังเลยคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากคุณเป็นแก้วตาดวงใจไม่มีใครพูดแบบนี้กับเรา แต่แม้ว่าคนไม่ได้พูดกับเรา คนไม่ได้แสดงกับเราหรือคนอาจจะพูดตรงข้าม ไม่ได้หมายความว่า เราเป็นอย่างที่เขาพูด เอเมนไหมอาหารแบบตรงข้ามนะบอกว่าคุณเป็นที่รักของพระเจ้า เพราะว่า สถานการณ์มักจะติดป้ายให้กับชีวิตเรา นะครับอย่างเช่นถ้าคนน่ะอาจจะติดป้ายให้กับ พี่ฮาร์ดก็จะติดป้าย อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าเขาคิดว่าคุณเป็นแบบนี้แหละ นะถ้าติดป้ายให้น้องฟ้าใสฮะ น้องฟ้าใสจะติดป้ายอะไรดีแล้วติดป้ายให้ อาจารย์กังวานหรือติดจะมีคนนำติดป้ายให้เราแต่พี่น้องโดยส่วนมากเวลาคนมาติดป้ายให้เราเขาติดไม่ค่อยดี ไอ้คนติดป้ายมันไม่ใช่ไม่ค่อยติดป้ายที่มันดีเท่าไหร่เขาจะมักจะติดป้ายให้เราว่าขี้เกียจติดป้ายให้เราว่าไม่ได้เรื่องติดป้ายให้เราว่าล้มเหลวหรือติดป้ายให้เราว่า อะไรต่างๆที่เขาอยากจะติดอ่ะ แต่ส่วนมากแล้วมันเป็นคำโกหกของมาร เวลาเมื่อพระเจ้าเจอกิเดโอนใช่ไหมครับคนติดป้ายให้กิเดโอนว่าขี้ขลาด เพราะว่าเขา เขา ตีข้าวในบ่อหญ้าองุ่นใช่ไหมแต่เวลาพระเจ้าติดป้ายให้เราพระองค์ติดป้ายว่าไงครับ ฮะ ถ้าพระเจ้าติดป้ายให้ฟ้าใสพระองค์ก็จะติดป้ายว่า น่ารักจังเลยสุดที่รักคุณเป็นคนที่มีคุณค่าถ้าติดป้ายพี่ฮักก็คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคุณเป็นคนที่มีความหวังคุณเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้ พี่น้องเข้าใจไหม ถ้าพระเจ้าติดป้ายให้เรา พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เต็มด้วยความรัก เต็มด้วยความเชื่อเต็มด้วยความ หวัง เราไม่สามารถไปบอกคนอื่นว่าเฮ้ยคุณหมดหวังแล้วผมหมดหวังในตัวคุณ เพราะว่าพระเจ้าไม่เคยหมดหวังพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรักในความรักมีความหวังพระพี่บอกความรักนั้นมีความหวังอยู่ เสมอเอเมนไหมเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ พี่พี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้มันช่วยให้เราได้ค้นพบความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วเราจะเริ่มต้นแบบไหนก็ไม่ได้สำคัญ แต่สำคัญว่าเราเริ่มต้นแบบไหนแล้วเราจะไปจบที่ไหนมากกว่า เพราะว่าในพระคัมภีร์พระเจ้ามักจะหยิบคนที่เราคิดว่าใช้การไม่ได้อ่อนแอไม่ได้เรื่อง อย่างบางครั้งพระเจ้าเลือกคนที่ชื่อเยฟทาพี่น้องจำได้ไหมเยฟทาโตเป็นลูกเมียน้อย โตมากับอันธพาล ถ้าเราจะเลือกคนที่ไปเป็นนายพลนายเจ้าทัพอะไรสักคนเราจะไม่เลือกคนแบบนี้เราจะไม่เอาถ้าเหลือพระเจ้าใช้แซมสันอย่างเงี้ยผู้ชายที่ดื้อดึงมากๆตามใจตัวเองสุดๆเนื้อหนังสุดๆเราคงไม่ใช้คนแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าพระเจ้ามองเราพระองค์มองลึกเข้าไปมากกว่านั้นเอเมนไหม และยาเบตเขาไม่เชื่อ <coughs> เขาไม่เชื่อสถานการณ์ว่าเขาเกิดมาเป็นแบบนี้เขาต้องเป็นแบบนี้ชีวิตต้องเจ็บใจปวดกายสูญเสียแล้วจะเกิดมาในฐานะที่แบบ <coughs> บางคนอาจจะมีพ่อแม่พ่อแม่เสีย บางคนอาจจะมี ครอบครัวแต่ครอบครัวแบบว่าไม่เอาเขาไม่รักเขาคนนึงเป็นลูกรักคนนึงเป็นลูกชังหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่สำคัญที่พระเจ้าอยากบอกเราก็คือว่าอย่าไปเชื่อคำโกหก เอเมนไหม และการไม่เชื่อคำโกหกที่ดีที่สุดก็คือการพูดตรงข้ามกับสิ่งที่มันโกหกเรา ผมจะหนุนใจนักศึกษาทุกคนเลยนะครับเวลาคุณตื่นเช้ามาไปยืนหน้ากระจก สิ่งแรกที่คุณควรจะทำก็คือว่ากระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครหล่อเลิศในปฐพี คุณต้องทำอย่างนี้จนคุณรู้สึกจริงๆเพราะว่าหลายครั้งเมื่อเราพูดแบบนี้เราจะรู้สึกว่าไม่หรอกฉันไม่ได้เป็นคนที่คนสนใจฉันไม่ได้เป็นคนที่คนต้องการฉันเกิดมาในฐานะที่ไม่ดีพ่อแม่ฉันติดหนี้ตลอดฉันไม่ประสบความสำเร็จเราอาจจะมีเหตุผลเยอะแยะเลยที่จะพูดกับตัวเอง และเหตุผลพวกนี้มันจะพูดกับเราพูดผ่านความคิดเราพูดผ่านคนอื่นพูดกับ มาตรฐานจริยธรรมอะไรต่างๆหรือกระแสของสังคมที่จะบอกว่าเรามันเป็นคนแบบนั้นแหละ แต่ยาเบสเขาไม่ยอมรับ ป้ายที่ติดตัวเขามาชื่อเขาที่ชื่อยาเบสว่าแปลนายเจ็บปวดเนี่ยไม่เอา เขาก็เลยอธิษฐานพระเจ้าว่าขอพระองค์ให้ข้าพระองค์พ้นจากการเจ็บใจปวดกาย ถ้าเราเรียนเราเรียนเรื่องคำแช่งสาปนะครับเราจะรู้ว่าคำพูดของพ่อของแม่คำพูดที่มันเกิดขึ้นจากความบาดเจ็บสถานการณ์ มันจะเป็นคำแช่งสาปที่ตามติดชีวิตเรายาเบสรู้เรื่องนี้ด้วยว่าถ้าเขาชื่อนี้ ชีวิตเขาก็จะเจ็บใจปวดกาย แต่เขาไม่เอา เขาตัดสินใจว่าชีวิตของเขามันจะต้องไม่เจ็บใจปวดกายสิ พี่น้องไม่ใช่แค่เจ็บกายนะไม่เจ็บใจและไม่ปวดกายด้วยเอเมนไหม ถ้าผมเอาไมค์ถามทุกคนที่นี่ยื่นถามว่าคุณเชื่อไหมว่าคุณจะไม่เจ็บใจปวดกายคุณจะมีแต่ความสุขคุณจะไม่เจ็บป่วยไม่มีปัญหาคุณไม่ประสบอุบัติเหตุคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นคุณจะมีแต่เพื่อนที่ดีๆถ้าผมถามหลายคนหลายคนจะตอบว่าไม่เชื่ออาจารย์ ชีวิตมันก็ต้องมีทั้งดีและไม่ดีมันต้องมีคนไม่ดีบ้างแหละมันต้องมีปัญหาบ้างยุงกล้าที่มี ไข้เลือดออกก็อาจจะกัดมากัดเราบ้าง แต่พี่น้องบางทีอาจจะเราอาจจะไม่ได้อธิษฐานนะเราต้องอธิษฐานพระองค์เจ้าข้า งวดนี้อาจพลาดไปโดนมันกัดแต่งวดหน้าไม่เอา ขอพระเจ้าปกป้องข้าพระองค์ให้พ้นจากการเจ็บใจปวดกายช่วงนี้เราอาจจะลืมอธิษฐานคำอธิษฐานของยาเบสเลยครับ ขอให้มันไม่มากัดเรา พี่น้องแท้ที่จริงทางวิทยาศาสตร์บอกว่ายุงนี่มันเลือกกัดด้วยนะมันไม่กัดบางคน มันไม่ชอบกลิ่นไม่ชอบอุณหภูมิไม่ชอบอะไรบางอย่างของบางคนแล้วมันไม่กัดต่อให้คนนั้นจะไปนั่งให้ยุงกัดไม่ใส่เสื้อผ้ายุงก็ไม่กัด แต่บางคนเนี่ยพ่นทั้งตัวเลยแต่ยุงก็กัดอยู่ดี มันเป็นความลึกลับที่กำลังสืบค้นหาอยู่ว่าทำไมถึงยุงถึงกัดบางคนบางคนบอกว่ายุงกัดเลือดบางกรุ๊ปนะบางกรุ๊ปไม่กัดบางกรุ๊ปกัด แต่ไม่ว่าจะไงก็แต่ ถ้าเรามีพระเจ้าเราขอพระเจ้าพระเจ้าจะมีเกราะป้องกันเราไม่ให้มันมา ทำให้เราเจ็บใจปวดกายเอเมนไหมพี่น้อง ฮะเราอธิษฐาน พี่น้อง ยาเบสอธิษฐาน สี่อันที่สำคัญมากๆเลย ซึ่ง อันเนี้ย มันจะช่วยเรามาก พี่น้องต้องอธิษฐานสี่อันนี้อันแรกก็คือขอพระเจ้าอวยพร ข้าพระองค์ พอเราสอนเรื่องนี้ปุ๊บจะมีคนกลุ่มหนึ่งรู้บอกว่าโอ๊ย ทำไมสอนแบบนี้สอนให้พระเจ้าอวยพรตัวเองอันนี้ไม่ถูก ใช่ไหมครับพี่น้อง ไม่ใช่ครับเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าตอบตามที่ยาเบสขอ ถ้าว่ากันตามศาสนศาสตร์ไม่ต้องมาเถียงพระคัมภีร์พูดชัดเจนบอกว่ายาเบสขอว่าขอพระเจ้าอวยพรและพระเจ้าบอกว่าพระองค์ อวยพรตามที่เขาขอ พี่น้องอยากไปเร็วไหมครับในชีวิต อยากเห็นพระหัตถ์พระเจ้าเคลื่อนมาอยากเห็นการอวยพรพิเศษอยากเห็นการทะลุทะลวงอยากเห็นชีวิตดีขึ้นอยากเห็นลูกหลานรักพระเจ้าอยากเห็นตัวเอง มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงอยากไหม อวยพรตัวเองครับ อาจารย์ทั้งหลายเนี่ยที่ว่าการเจิมแรงๆก็ยังไม่สู้กับเรานะครับเพราะว่า เราเนี่ยมีสิทธิ์มากกว่าทุกคน ถ้าเป็นพ่อแม่มีสิทธิ์ในลูกมากกว่าทุกคน เรามีมากกว่าทุกคน ถึงคนอื่นพยายามจะติดป้ายลูกเราว่าขี้เกียจเกเรไม่ฉลาด โง่ดื้ออะไรต่างๆแล้วแต่เราไม่รับ ไม่รับเราติดป้ายใหม่เป็นที่รักเป็นแก้วตาดวงใจพระเจ้ามีแผนการเพื่อสวัสดิภาพเพื่อลูกของเราพระองค์จะใช้พระองค์จะอวยพรเขาเอเมนไหม ถ้าไม่มีใครที่จะมาติดป้ายเราติดป้ายตัวเอง ทำเป็นไหม เคยเห็น Post-it ไหม Post-it กระดาษที่มันแบบ เขียนแล้วปะเขียนแล้วปะ เออเอามาปะตัวเองเลยปะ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 ให้หมดเลยฉันเป็นที่รักฉันเกิดมาสวยฉันเกิดมาหล่อฉันเก่งฉันจะมีชีวิตที่ดีพระเจ้าอวยพรฉัน บอกตัวเองทุกวัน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  เขาบอกว่าในสมองของเราเนี่ยมันมีร่องหนึ่ง เป็นร่องที่จะบันทึก <coughs> ข้อมูล และถ้ามีถ้าเรารับอะไรที่มันเป็นลบเนี่ย นานๆเข้าปุ๊บร่างกายของเรามันจะโปรแกรมว่าอันนี้คือ ตัวตนของเรา ร่างกายของเรามันจะตอบสนองต่อสิ่งนี้ร่างกายถ้าเราถ้าเราบอกตัวเองตลอดเวลาว่าฉันไม่เป็นที่รักฉันไม่เป็นที่รักคนก็จะเริ่มไม่รักเรา เราก็จะไม่รักตัวเองแต่ถ้าเราโปรแกรมตัวเองทุกวันบอกว่าฉันเป็นที่รักของพระเจ้าฉันเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้าฉันเป็นที่รักของพระเจ้าฉันเป็นที่รักของทุกคน สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราด้วย พระเจ้าสร้างเราแบบ ออกแบบไว้ แล้วพระเจ้าจึงบอกเราว่าให้เราพูดใช่ไหมพูดสิ่งที่เป็นพระคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราเองเอเมนไหมพี่น้อง ฉะนั้นยาเบสก็ทำสิ่งหนึ่งเลยก็คืออวยพรตัวเอง เวลาเราอวยพรตัวเองสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือพระพรจะเกิดขึ้น เพราะว่าเมื่อเราเริ่มต้นอวยพรตัวเองพระเจ้าก็จะร่วมงานกับเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการอวยพร พระองค์เลือกอับราฮัมพระองค์บอกเราจะอวยพรเจ้าเราจะให้เจ้ากลายเป็นพรไปยังบรรดา ประชาชาติ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับการอวยพรตัวเองไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัว ถ้าเราไม่อวยพรตัวเองเราอวยพรคนอื่นไม่ได้ต้องอวยพรตัวเองก่อนตื่นเช้ามาขอให้เรามีสุขภาพดีขอพระเจ้าอวยพรการเงินเราขอพระเจ้าให้เราเป็นที่รักของทุกคนขอพระเจ้าอวยพรลูกเราอวยพรหลานเรา อวยพรไม่ต้องใช้ตังค์ ฟรี ทำไมไม่ทำ <laughs> คำถามคือทำไมไม่ทำ นะฟรี ตื่นเช้ามาอวยพรนะครับอวยพรเขา พี่น้องอันที่สองก็คือขยายเขตแดนของข้าพระองค์พระเจ้าบอกให้อธิษฐานขยายเขตแดนยาเบส เนื่องจากว่าเขาเกิดมาพร้อมกับชื่อที่ไม่ดีนะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ย โดยตัวเขาเองคงไม่ดีแน่ แต่ว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยการอวยพรแสดงออกเป็นที่ดิน อับราฮัมก็มีที่ดินมีไร่นาเขาก็มีที่ใช่ไหม และสิ่งที่ สำคัญก็คือว่าการครอบครองเนี่ยเป็นอำนาจอย่างหนึ่ง คำอธิษฐานของยาเบสคือว่าขอพระองค์ให้ข้าพระองค์ขยายเขตแดน พี่น้องรู้ไหมครับพระเจ้าอยากขยายเขตแดน เอเมนไหม พระคัมภีร์บอกว่าให้ขยายหลักปุดเต็นท์ของเจ้าให้ขยายสายขึงเต็นท์ของเจ้าให้กว้างออกไป พระคัมภีร์ต้องการจะบอกว่าพระเจ้าต้องการให้เราขยาย พระเจ้าบอกอยากให้ขยายให้เพิ่มพูนเวลาพระเจ้าสร้างมนุษย์เสร็จพระเจ้าบอกว่าไง จงมีลูกดก ทวีขึ้นจน เต็มแผ่นดิน พระเจ้าอยากให้เราเพิ่มพูนอยากให้เราขยายออกไป คำอธิษฐานแบบนี้ไม่ต้องสงสัยว่าพระเจ้าอยากตอบ ถ้าเรามีคำถามว่าอาจารย์เชื่อพระเจ้ามาตั้งนานแล้วไม่เห็นอะไรเพิ่มพูนเลยไม่เห็นการขยายเลย คำถามคือเราเชื่อไหมเราอธิษฐานไหม บางทีเราเชื่ออยู่ที่นี่นะครับ แต่ความเชื่อจริงๆเขาต้องพูดออกมาพระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้าจึง พูดเอเมนไหมครับพี่น้อง อันต่อมาที่ยาเบสอธิษฐานก็คือขอให้พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเขา พี่น้องนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับขอพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเขา เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยพระหัตถ์ของพระองค์ยิ่งใหญ่ พระเจ้าแค่ขยับนิดเดียวนะครับสถานการณ์ในชีวิตของเราเปลี่ยนหมด เอเมนไหม ใครอื่นจะยื่นมือมาช่วยเราเป็นร้อยมือพันมือไม่เท่ากับพระเจ้ายื่นมือมา พระเจ้าพูดในพระคัมภีร์บอกว่าเราไม่ใช่หูตึงที่จะช่วยไม่ได้หรือมือสั้นที่เอื้อมไม่ถึง หมายความว่ามือพระเจ้าไปได้จนถึง ทุกที่ทุกแห่งทุกเรื่อง ทุกสถานการณ์ไอ้ที่เราคิดว่ายากสำหรับพระเจ้าไม่ยากไอ้เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าทุกอย่างเป็นไปได้เอเมนไหมพี่น้องฉะนั้นยาเบสไม่ได้อธิษฐานขออะไรมากขอแค่ว่าขอพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของข้าพระองค์ และเมื่อพระเจ้านะครับมาอยู่กับเรา พระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของเราเราจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นมือพระเจ้าเนี่ยคือมือแห่งการทำอัศจรรย์เอเมนไหมพี่น้อง ผมเชื่อว่ายาเบสเขาประสบการณ์อัศจรรย์หลายอย่าง สุดท้ายก็คือว่าขอพระเจ้ารักษาข้าพระองค์ให้เจ็บพ้นจากการเจ็บใจปวดกาย พี่น้องมารซาตานเนี่ยมันอยากทำให้เราเจ็บใจปวดกาย มันสร้างสถานการณ์ มันทำอะไรหลายอย่างทำให้เรามีความผิดหวังผิดหวังน้อยใจอกหักสูญเสีย หรือแม้แต่มองตัวเองแล้วก็ไม่มีความสุข โลกสมัยปัจจุบันนี้ไม่ใช่โลกแบบว่าไม่มีของนะคือโลกมีของแต่ไม่มีความสุข คือมองยังไงก็ไม่สุขไม่ชื่นชมตัวเองไม่มีความหวังไม่รู้สึกขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่มีไม่รู้สึกขอบคุณสำหรับคนใกล้ตัว คือมันไม่มีความสุข แต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นก็คือมีความสุขเอเมนไหมพี่น้อง เพราะเมื่อยาเบสอธิษฐานว่าขอให้ข้าพระองค์พ้นจากการเจ็บใจปวดกายขอให้ข้าพระองค์มีความสุขอ่ะขอให้ข้าพระองค์ไม่เจ็บป่วยขอให้ข้าพระองค์มีชีวิตที่ดีพระเจ้าตอบตามที่ยาเบสขอ พระองค์ตอบ แท้ที่จริงถ้าพระคัมภีร์มาหยุดที่ว่ายาเบสอธิษฐานอะไรจบนะ มันก็จบเหมือนกันไม่รู้พระเจ้าตอบไม่ตอบแต่พระคัมภีร์สรุปตอนท้ายบอกว่าพระเจ้าประสิทธิ์ประสาทตามที่ยาเบส ทูลขอ เหมือนพระเจ้าต้องการจะบอกว่าลูกอธิษฐาน เราจะตอบ พี่น้อง ไอ้ที่แบบว่าอธิษฐานอะไรเนี่ยมันยังไม่เท่ากับที่พระเจ้าตอบโอเคก่อนบอกว่าอธิษฐานเลย จะตอบ เวลาไปขอยืมเงินใครครับเราสิ่งที่เราอยากได้ยินอันแรกคือว่าอะไรครับ เออ บอกว่าสัญญาว่าจะให้ต่อให้มันเป็นเดือนหน้าปีหน้าก็ไม่ใช่ปัญหาถ้าเขาสัญญาว่าจะให้ ถูกไหม แต่พระเจ้าเนี่ยพระองค์สัญญาล่วงหน้าก่อนเลยว่าพระองค์จะ ให้ ให้ขอนะพระองค์จะ ตอบ พี่น้องในพระคัมภีร์หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสิบสี่ สิบห้าบอกว่าถ้าเราขออะไรที่เป็นน้ำพระทัยพระองค์เราก็รู้ว่าพระองค์จะทรงโปรดฟังเรา และเมื่อเรารู้พระองค์ทรงโปรดฟังเราเราก็รู้ว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นจาก พระองค์ อันนี้มันเป็นความมั่นใจเป็นความแน่ใจมันเป็นความเชื่อ เมื่อเราขอสิ่งที่ยาเบสอธิษฐานพระเจ้าตอบแน่เอเมนไหมครับพี่น้อง ในเช้าวันนี้ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้ชีวิตเราจะเปลี่ยนได้ไงเราไม่มีความสุขอะปัญหาเรามีปัญหาครอบครัวเรามีปัญหาการเงินเรามีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะไปหมด เราจะมีปัญหาอะไร ก็ไม่ได้สำคัญ ถ้าปัญหานั้นมันสามารถถูกแก้ไขได้เอเมนไหมพี่น้อง ความหมดหวังของเราก็คือว่าคุณมีปัญหาเยอะเลยแต่ว่าไม่มีใครช่วย แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่พร้อมจะช่วยเราเอเมนไหมพี่น้องและพระองค์สัญญาว่าคุณอธิษฐานสิพระเจ้าจะตอบ อธิษฐาน ถึงคุณจะเกิดมาไม่มีเส้นไม่มีสายแต่พระเจ้ามีเส้น พระเจ้ามีเส้นเชื่อไหมพี่น้องพี่น้องเชื่อเรื่องพระเจ้ามีเส้นไหม ผมยังจำคำพยานของครูอุบลได้นะครับอุบลที่เป็นภรรยาครูวิเศษ เป็นพยานให้ผมฟัง บอกว่าที่โรงเรียนบ้านค่ายที่สอนอยู่นั้น ขณะที่กำลังไปกินข้าวกลับเข้ามา เห็นเพื่อนครูกำลัง กรอกใบอะไรบางอย่างอยู่ นะ ครูอุบลก็เลยไปถามเพื่อนบอกว่าเธอกรอกใบอะไรกัน เพื่อนครูบอกว่าอ๋อมันเป็นใบให้ทุนให้ทุนลูกครูเขียนไปถ้าใครอ่ะมันเขียนได้มันใช่มันโดนได้ได้เงื่อนไขเนี่ยจะได้ทุน แล้วเขาถามว่ามีกี่ทุนมีทุนเดียว เพื่อนเพื่อนครูก็เขียนกันใหญ่เลยนะครับครูบอกว่าฉันก็เอามั่งสิฉันก็เขียนบ้าง ปรากฏว่าส่งไปนะครับผลกลับมาคือว่าในห้องนั้นห้องพักครูทั้งหลายนั้นทุกคนเขียนใบขอทุนให้ลูกทายสิครับว่าใครได้ ครูอุบลได้ ไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขานะครับ เขียนไปได้เฉยเลย พี่น้องเรามีเส้นที่ใหญ่มากคือเส้นพระเจ้าเอเมนไหมพี่น้อง เส้นพระเจ้าถ้าพระเจ้าจะชงเรานะครับในพระคัมภีร์มีเรื่องนี้ด้วยนะครับพระเจ้ามีเส้นนะครับตอนที่เอสเธอร์ ไปประกวดนางงามจำได้ไหมครับ พระเจ้ามีเส้นใหญ่มากครับคือเฮไกเฮไกมาปุ๊บฉันเอาคนนี้ ฉันจิ้มแล้วมงลงคนนี้มงลงคนนี้แน่นอน ตั้งแต่ครั้งแรกที่เอสเธอร์เห็นก็ชี้แล้วว่าเอาคนนี้ ถึงจะไปเข้าคอร์สนะครับนางงามหนึ่งปีก็แล้วแต่แต่ตัดสินใจไปแล้วไอ้คนตัดสินใจเนี่ยที่บอกว่าอยากให้ใครเป็นเนี่ยชี้ไปแล้วว่าคนนี้ เอาคนนี้ เอเมนไหมพี่น้อง ฉะนั้นถ้าชีวิตเราอยู่ในพระเจ้ามันมีความหวัง ถ้าเราชีวิตเราอยู่ในพระเจ้ามันเปลี่ยนแปลงได้มันมีการอัศจรรย์ให้เราเชื่อเอเมนไหมครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พี่น้องถ้าเช้าวันนี้เรารู้ว่าโอเคเรามีเหมือนกันนะเรามีชีวิตที่เกิดมาเหมือนยาเบสมีชีวิตเราอาจจะไม่มีพ่อเราอาจจะไม่มีแม่หรืออาจจะไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่เลยหรือเราอาจจะไม่มีฐานะการเงินที่ดีเราอาจจะไม่มีบ้านไม่มีที่ดินไม่มีมรดกเราอาจจะไม่มีเพื่อนสนิทเราอาจจะเกิดมาคุ้นเคยกับปัญหาความเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่ พี่น้องในเช้าวันนี้ นำเรื่องนั้นมาหาพระเจ้า เพราะว่า ถ้าเราว่าชีวิตเราแย่ยาเบสแย่กว่าเราเยอะ แต่ยาเบสไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขาไม่ยอมให้ใครมาติดป้ายบอกเขาว่าเขาเป็นไอ้นายเจ็บปวด แต่เขาจะเป็นคนที่มีความสุขเขาจะประสบความสำเร็จเขาจะมีชีวิตที่ดีในเช้าวันนี้อย่าไปให้กำลังกับป้ายที่มันติดชีวิตเรา บางคนอยู่ในโหมดสงสารตัวเองฉันไม่มีครอบครัวที่ดีฉันไม่มีการศึกษาที่ดีฉันไม่มีอันนู้นฉันไม่มีอันนี้ฉันน่าสงสารฉันเป็นคนที่เกิดมาลำบาก พี่น้อง เราจะเกิดมาในภาวะไหนก็ไม่สำคัญ เพราะว่าพระเจ้าที่จะนำเราไปนั้นเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์เอเมนไหมพระองค์สามารถเปลี่ยนขี้เถ้านะครับให้กลายเป็นมาลัยแห่งความชื่นชมยินดีได้ ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้เมื่อพระคำของพระเจ้าถูกปลดปล่อยไปข้าพระองค์อธิษฐานให้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าถูกปลดปล่อยไปด้วยให้สถานการณ์ในชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนเมื่อพี่น้องเริ่มต้นอธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดเขาอาจจะมาจากการไม่มีครอบครัวขอพระเจ้าให้เขามีครอบครัวมากมายเขาอาจจะมาจากการไม่มีเพื่อนแต่เขาให้เขามีเพื่อนมากมายเขาอาจจะมาจากการยากลำบากต่อให้ชีวิตของเขาได้กลับมาสุขสบายข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรเกินกว่าที่เราจะขอและคิดได้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน